มอเตอร์มัง
ชิปมั้ง
<laughs> อะไรอะชิปมังมอเตอร์มัง
ฮะอะไร
พระเครื่อง
อ๋อ
เต็มเลยเนี่ยสองข้างทาง <laughs> ตรงนี้บริเวณหน้าปั๊มคาลเท็กซ์ ถนนนวมินทร์ ข้างหน้าเราก็จะเป็นตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์72วันนี้มาอัปเดตตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์72นะ
แต่งงานมากูก็นั่ง
มุ้ยแดดร้อนมาก ต่อเนื่องกันไปเลย ตรงนี้จะเป็น กาโตะเจแปนช็อป ของจากญี่ปุ่นนะ ใครอยากดูคอมเมนต์บอกได้นะเดี๋ยวพาเข้าไปดู
แล้วไปหาตลาดไหนนี่
นี่ไงถึงแล้ว นี่ ตรงนี้ก็กาโตะเหมือนกันเจแปนช็อปเหมือนกัน อันนี้เราเคยเข้าไปแล้วมันเหมือนเป็น ของมือสองญี่ปุ่นอะเครื่องของแต่งบ้านอะไรพวกนี้ก็มีเยอะแยะ อยากดูคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ตอนนี้ของเยอะแล้ว เขาส่วนนี้เลยเนาะ ปกติเราจะเริ่มข้างหน้าวันนี้เราเข้าตรงนี้แหละ โอ้ จำได้ไหมตรงนี้เคยมีทางเดินเริ่มขยายออกมาแล้ว
เออ
ตรงนี้เป็นโล่งๆอ่ะ รีวายนะ5 บาทจ้า20จ้า ตรงนี้เต็มแล้วเมื่อก่อนเป็นลานโล่งๆเนอะ อันนี้อัปเดตกันล่าสุดนะจ๊ะปี 2024แจ็คเก็ตตรงนั้น2ตัว150อดีจริงเหรอ150
เออสวย
เลือกดูก่อน
ได้จ้า
กระเป๋าเว้ย ใครสนใจกระเป๋าด้านนี้เลย คราวหน้ามาเราต้องพกพัดลมจิ๋วมาด้วย
ใช่
ค่อนข้างจะร้อนอ่ะ
อืม แค่เอามา เป่าหน้านี่ก็โอเคแล้วนะ
เออ เขามีให้คุยเยอะขึ้นเนาะ หนีหนีหนี
หนีเนี่ย
หนีเพลง <laughs> เอามาส่วนนี้อีกแล้ว สวยนะ
คนต่อมีหลอนเลย คนต่อหลอนเลยอย่างเงี้ยโดนแล้วโดนก่อนด้วย
เกงเต็มเลยอ่ะ นี่ไงอยากได้ไหมเหรอ มีเยอะแยะมากมายหลายแบบ สวยอยู่นะ ดูดีมีชาติตระกูล
นี่ในหุ่น
<laughs>
หุ่นก็สวย
เออ ไป
Piye banyak.
เสื้อเชิ้ตก็สวยว่ะ ให้น้องเดินก่อน
เต็มเลยอาจารย์ไปฟัง
เสื้อเชิ้ต อุ้ยสวยอ่ะ
300 กว่าบาทไปละ2 ชั่วโมง
สวยเนาะ มีแต่ของดีๆ ไปทางนี้ดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องออกไปโดนแดด <laughs>
เมื่อกี้หนีเพลงนี่หนีแดดด้วย
ทั้งสองอย่าง ตรงนู้นเขามีนะข้างในอ่ะ นั่นน่ะเราก็เคยพาเขาไปเดินแล้ว ไปด้านนี้บ้าง
สุด
เนาะ ขนาดไม่โดนแดดยังเหงื่อออกเลย แต่ที่เนี้ยมันจะมี เสื้อวงเสื้อวินเทจเยอะวัยรุ่นก็เลยมากันเยอะ
เออ
นะเห็นไหมเต็มเลย
นี่อย่างนี้เสื้อนี่แพงนะ ที่แขวนเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิ
อ้าวนึกว่ามีอะไรไม่มีใช่ไหมไป
เห็นเขาแขวนอยู่ข้างบน
<laughs> แล้วก็รู้ว่าจะมีมุกอะไรนะ30 บาท เลิศ
วันนี้กูจะจริงจัง
ดีงามมาก โอ้ย
หมุนไม่ถูกเลย
เออเนี่ยหมุนจนเวียนหัวละ
เวลา62ตัวร้อยนะครับ
อืม2 ตัว 100เหรอ เสื้อกีฬาเต็มเลย
เนาะ
ม่วง เจอเป็นกองอีกแล้ว มียีนให้คุยด้วย กางเกงยีนก็มีให้คุยล่ะ อืม ไปทางไหนได้ ลายทหารกับยีนก็มาคุยตรงนี้ได้นะ ไปดูร้านเสื้อยืดร้านเดิมไหม นี่เสื้อยืดเยอะจริง ชุดว่ายน้ำก็มีเห็นปะ
เฮ้ยเรือน้ำก็ยังมี
เต็มเลย หมุนกันเข้าไป ของเขาเยอะไง
FC ปวดหัวแน่
<laughs> เราก็ปวดหัว
วันนี้จะหมุนเยอะก็ไปเร็วนิดนึง
ใช่
เพราะมันเยอะจริง
เชิ้ต
โอ้โหสี เฮ้ย
นี่ไง
เจ็บชีส
นี่ไงร้านนี้ที่เราเคยซื้อ10 บาทก็มีเว้ย
ซื้อคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ฉันก็ซื้อไปสีน้ำเงิน
เออ โอ้ย
ดูไหม ไปฝั่งนู้นดีกว่าเนอะ
ไป
ตอนนี้อบมากละ ไปอบฝั่งนู้นกันต่อ
แล้วหนูไป เล่นอะไร
ก็ตลาดเขาก็ค่อนข้างจะกว้างเนาะกว้างใหญ่แล้วก็เดินได้ไม่ทั่วหรอก ก็แต่ละครั้งก็จะพยายามเดินไม่ซ้ำรอยเดิม
ใช่
ซึ่งมันก็จะซ้ำอยู่ตลอดแหละ <laughs> มีอยู่แค่นี้แหละ นี่ด้านหน้า เดี๋ยวเราค่อยมาจบตรงโซนนี้ตรงนี้มันของกิน เยอะแยะมากมาย
ปกติเราเปิดตรงนี้เนาะ
ใช
เราเลื่อนไปตรงนี้ตลอด
่ มันเราเดินไปทางนู้นไง นี่ ข้างหน้ามันมีของกินเพิ่มมาเยอะเลยแล้วโซนเปิดใหม่ก็นู่น ไล่ไปทางนี้ เปิดใหม่กว้างเลย ไปไม่ถูก
โอ้สีม่วงสีม่วงสวย
ไป ดูไปเรื่อยๆนะ Rolling Stone
เออ
งานวงงานวินเทจอะเยอะ
ไม่แน่ถูก ที่เมา
เมา ตัวละ60 บาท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  เนี่ยถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อะร้านตรงนี้จะเยอะเต็มไปหมดเลย
จริง อ๋อเพราะว่ากูก็กำลังสงสัยอยู่มันลามไปไหนมันจะหมด เออวันนี้มันในนี่
พูดอะไรอะลิ้นพันไปหมดแล้วเอาใหม่เอาใหม่สิ
เออ ไม่กูว่าอยู่ว่าตรงนี้มันหายไปไหนกันหมด
อ๋อวันเสาร์อาทิตย์อะเยอะ
ปกติเยอะกว่านี้ไง
ใช่
ก็ลืมไปปกติเรามาแถวนี้
ใช่ นี่เราเปลี่ยนบรรยากาศมาวันธรรมดาบ้าง
ก็คนไม่เยอะแต่ ก็ดี
อย่าลืมนะทุกคนสำคัญมากเลยการมาเดินตลาดปัฐ พัดลมจิ๋ว <laughs> ไม่มีผ้ากอง นะ ร้านของกินมาเต็มในด้านหน้าเห็นไหมเรียงเลยเรียงยาวไปตลอดเลยนู่น ก๋วยเตี๋ยว5 บาท 5 บาท 10 บาท เห็นใช่ไหม
ดูกันเออ
เสื้ออีกแล้ว
ตกปีอะไรอ่ะ
นี่โซนใหม่ คราวที่เรามาวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ปะแน่นเลยเนาะโซนใหม่อะ จัง เออจริงๆอยากได้กระเป๋าตังค์ใหม่เหมือนกัน อยากได้กระเป๋าตังค์สักใบนึง เนี่ยขยายออกไปเรื่อยอ่ะเห็นป่ะ เอามือสอง 50 บาท 20ของเด็ก เออร้านนี้ก็เก๋อยู่นะ เท่เลย ไอ้ หากระเป๋าตังค์สวยๆสักใบนึงเฮ้ยถังแก๊สน่ารัก สีแดง
อืม ยังอยู่
เนาะ
รูปปั้นสตรีชนเผ่าสไตล์ย้อนยุคเหมือน บางทีอย่างลาซาด้าก็อาจจะเป็นแบบว่าคล้ายๆ จริงๆอ่ะต้องอ่านให้ละเอียดเลยพี่ถ้าลาซาด้า
อ่ะซื้อพัดลมเป่าเลย ซื้อปุ๊บเป่าปั๊บ
ไม่ทันแล้ว
เออแฉะไปหมดแล้ว
มัน
เฮ้ย เตาวอฟเฟิลจิ๋วน่ารัก
เออ
ทำออกมาก็น่าจะเป็นอันเล็กๆน่ารักน่ารัก ทำร้านสวยอยู่อะ เนาะ ทำปูพงปูพื้นสวยอยู่60ทั้งร้าน
อืม
ไปซื้อเลย60ร้านนี้ก็จะเป็นของเรา
ใช่เหรอ ยกหมดเลย
ใช่ <laughs> ร้านนี้ นี่เวลาเปิดปิดของร้านเขา ก็อยู่ถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มนั่นเดี๋ยวนี้ มาเย็นๆมืดๆก็มาได้นะ เออจริงๆเดี๋ยวคราวหน้าเรามากลางคืนบ้างดีกว่า เนอะ
เออกลางคืนเราไม่เคยมาเลย
ใช่ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศ ตลาดปัดตอนกลางคืน ซื้อดิ
ซื้อไปได้ไหม
ซื้อดิ
ถึงว่า
เครื่องประดับ อันนี้ของมือสองเยอะเนอะ
อืม
อันนี้มือหนึ่งหรือมือสอง
เอาถุง มือหนึ่งสิไม่เกี่ยวกับมือสองสิ
<laughs> กางเกง
แม่มานะเดินไปเล่น
<laughs> ผลไม้มือสองเว้ย ถึงโซนของกินแล้ว อะไรเอ่ย
3 ห่อ 20
ทำไมอ่ะ
ก็ถูกป่ะล่ะ
เออ
80 แผ่นเป็นคู่ ดูของกินไหม
เออ
หรือว่าไปคน ไม่หน่อยเลย
วันนี้เราเดินไม่ทั่วเลยเนาะ
เออ
ไปข้างในดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูของกินเนาะ ตรงเนี้ย อุ้ยเป๋าตัง
มานี่มานี่ ไป มันอยู่ตรงนี้
เครื่องอะไรอ่ะออกกำลังกายเหรอ
นี่ไงที่มัน
ขึ้นไปเหมือน
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสลับกัน
มีนะคะน้ำจิ้มเลแคร์นะคะ
USA มือสอง เครื่องประดับ ไปหาของกินดีกว่าไปหิวละ ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้
ก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง เข้าใส่นี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ หมูชั้น ข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งสังขยา
อืม
โซนของกินแล้ว เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายใครเอ่ย
บ๊ายบายคนดู
เฮ้ย ขาหมู กินอะไรหรือเปล่า กินไหม
อยู่ปะล่ะ